สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาสุ่มวงแหวนเวทแสงจันทร์นะครับซึ่งกิจกรรมนี้นะครับผมเราต้องใช้เหรียญดวงจันทร์ในการแลก skin ใช้ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบสอง เหรียญเพื่อแลกหนึ่ง skin นะครับผมใช้ สี่สิบ เหรียญเพื่อแลกแจ็คพอต skin เซต moonlight นะครับ rate การออกเหรียญดวงจันทร์นะครับอยู่ที่ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวโอ้โหถือว่าเยอะอยู่นะมาผมว่าเรามาลองสุ่มกันเลยดีกว่ากดไปเลยครับห้าครั้ง มาครับผมห้าครั้งแรกนะครับ ขอเยอะๆเออ สองเหรียญนะ โอ้โห ไม่กล้าสุ่มต่อกันเลยทีเดียวครับผม มาครับผมต่อกันยาวๆเลยครับห้าครั้งต่อไป บรรจงเขียน อู้ รอบนี้ออกสี่เหรียญนะครับผม ได้มาหกเหรียญแล้วนะครับผมตอนนี้ ผมสุ่มทีละครั้ง เอ้ยเอาสิบคัมภีร์ครับ ขอเหรียญเถอะ โอ้ได้เหรียญนะครับผม เจ็ดเหรียญแล้วว่ะ จะสุ่มต่อดีไหม หรือว่า ไหนๆก็ได้ไหนแล้วนะครับคุณผู้ชมผมว่าเราต้องสุ่มต่อครับ หนึ่งร้อยห้าสิบคัมภีร์ที่ผมยังไม่ได้ซื้อ โอเคจัดไป ไม่รอช้าไปสุ่มกันเลย มาห้าครั้งสุดท้ายของคลิปนี้ครับผม ขาดอีกแค่สี่เหรียญ จี เอ็ม ขอร้อง เออเอ้ย เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดเอาได้สิบเอ็ดขาดอีกเหรียญเดียวเอ้ยขาดอีกเหรียญเดียวเฮ้ยขอขอครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้าย สวย อ่า ทีนี้ เราต้องไปแลกครับผม เดี๋ยวหาก่อน อ่าอยู่ไหนเนี่ย อ๋อนี่ไง อ่า ได้เวลาแลกสักทีครับผมจะแลกอะไรดีล่ะคิดไม่ออกครับทำไงดีครับคิดไม่ออก <laughs> ถ้าถามความคิดเห็นผมนะครับผม skin ไหนคุ้มสุดสวยสุดใช่ไหมสำหรับผมนะเดี๋ยวผมเรียงลำดับให้เลยเรียงจากสวยสุดหนึ่ง ดีแลก สอง มอทอส สาม โอเมน สี่ ไฮยาเตะ ห้า เอนโซแต่กิจกรรมนี้นะครับผมผมก็ตัดสินใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าจะเอา skin ของใครนะครับผมนั่นก็คือเอนโซนั่นเองนะครับผมเพราะว่าเอนโซเนี่ยเป็นฮีโร่ที่ผมยังไม่มี skin ที่มีเอฟเฟกต์เลยเนาะมีแต่ skin limited แจกฟรีเนาะ ก็เลยจัดมานะครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งผมมองว่าแบบมันเท่มากมันเหมือนการ์ตูนเรื่องอะไรเนี่ยแบบมันติดอยู่ในหัวตลอดเลยแบบ เฮ้ยทำไมเอนโซมันเหมือนการ์ตูนเรื่องอะไรสักอย่างอะ ยังคิดไม่ออกใครแบบคิดว่าเอนโซเหมือนการ์ตูนเรื่องไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม เฮ้ยหรือว่าเซเลอร์มูนวะ เซเลอร์มูนร่างผู้ชายเหรอ <laughs> ก็ ก็ได้อยู่นะ <laughs> ก็การสุ่มก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย